วันนี้เราจะไปเล่น inline skate กัน หรือที่เรียกว่าโรลเลอร์เบลดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นที่ลานอบตนาบอกคำนะคะ ตามไปเลยค่ะ
เกือบไปเกือบไป
อันนี้อะไรสนับมือ สนับเข่าอยู่นี่ อันนี้ นี่ไม่ใช่เข่า อันนี้ศอก
เว้ยน้ำลายอ่ะ
ก่อนเล่นเราต้อง save ตัวเองก่อนนะคะ เพราะเราเป็นมือใหม่
Safety first
Safety first ถุงมือก็ต้องใส่นะเพราะว่าช่วงนี้ล้มบ่อย
มีใครมั่งอ่ะ
แต่เดี๋ยวก่อน อีกข้างหนึ่งจะใส่ไงวะ
นั่นไปเท้ารถอีแก่เร็ว
อีกข้างหนึ่งจะใส่ยังไงวะ
ไปเท้าอีแก่
ทุลักทุเลมากเลย
นั่งใส่แล้วค่อยคำเสาลุกไหม
เออ แต่มันลุกยากอะ เดี๋ยวก่อนสิ โอ๊ยน้ายังขั้น basic ยังไม่ได้เลย เอาใส่มาได้อะ เออ ใส่ไงวะ อ๋อเอานี้ออกก่อน ได้ละ มันจะใส่ได้ครับ
อันนี้ตกดีแล้ว
เออโอเคมีที่ดึงอยู่ เราไม่ต้องใส่แน่นมากเพราะเดี๋ยวเราถอดออกไป เอาแค่นี้พอ
อ้าวจับเสาลุก
เอา จะยืนยังไง จะลุกยังไง เอ๊ะ
<laughs>
โอ๊ย
เองสอนอาติ๊กลุกสิ
อิงไม่ได้ยังลุกไม่ได้
<laughs>
อิง
เฮ้ย
อิงเดี๋ยวกัน
เองสอนอาติ๊กลุกเร็ว
มันลุกได้ข้างเดียวแต่อีกข้างมันลุกไม่ได้
แล้วกินก็อะไรอย่างเงี้ยขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวกัน
สอนอาติ๊กลุกดิ
กระตึ๊บกัน
ก็เคยเอาอันนี้ลงมา
ตะแคงข้าง
แค่นั้นแหละก็คือได้เอง
เหลือใส่ถุง อุปกรณ์เยอะเวอร์อะ เวอร์กว่าคนปกติหน่อยนะคะ อุ้ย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  จะดูทุลักทุเลหน่อยนะ ไปเธอลองดู จะกล้าไปไวถ้าหูจักวิธีเบรกอะ เฮ้ยฉันตีโค้งได้ ฉันตีโค้งได้ ว้าว
เอ้ย
เออตรงนี้มันลื่น เอ๊ะถ้านั่งกับต้องมีเป็นอะไรดีนะ
เราหนึ่งขวด เราหนึ่งขวด
เขาบอกว่านั่งเดียวเอาขาข้างนอกติด เราไหลไหลไหลเองทำอะไรนะคะ ทำกันดี ปวดขาเนี่ย เนี่ยปวดเลย ตอนโค้งนี่แหละ ฉันจะไปแล้วนะคะ
<laughs> เดินล้มอีก
โอ้ย โอ้ยมามีจะบินแล้วลูก
อิงระวังรถนะ
อ่ะดึงดึงมือหน่อยอ่ะไปดึงไปเลยดึงไปเลย
เดี๋ยวก็จะล้มนะแล้วก็
ดึงไปเลยดึงไปเลย ไปเลยค่ะดึงไปเลยค่ะ อะไร เอออ่ะ เอาแล้วนะ
นั่นไง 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 <laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้ว
โอ๊ย ศอกซ้ายศอกขวาเลยตอนนี้ เฮ้ย เริ่มระบมแล้วอ่ะ
ต้องให้หลานสอนแล้วเนี่ย
โอ้ย คืนนี้ต้องระบมแน่เลยอ่ะแต่ขอขึ้นก่อน โอ้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยตอนเนี้ย เนี่ยเจ็บมากเลยอะ
กินยาแก้ฟกช้ำเลยจ้า
ศอก ซ้าย ศอกขวา นี่แหละ ที่เขาบอกว่าทำไมต้องใส่ สนับข้อศอก แต่ว่าตอนนี้เจ็บมือข้างนี้มากกว่ามันกระแทกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไปสแกนกระดูกด่วน
บอมันเจ็บหนังมันได้เจ็บข้างใน
อ๋อ
เหมือนแบบมันเป็นหินอะ มันมีหินอยู่อะ
แสบ
เออ ซ่าซ่า ยังไม่เข็ดค่ะ มันไม่ใช่ที่เราหรอก มันเป็นที่พื้นพื้นมันไม่เรียบ ดูสิ
โทษแล้วไม่มีโทษปีโทษจอง
เออ เมื่อกี้ไปอยากสมมติเลยไม่เหรอ
ซึ่งก็เรียบนะ
<laughs> หลานแย้งแล้ว
แหมอิงดูน้ำหนักคนเล่นก่อน แล้วค่อยๆตีโค้งนะ
โค้งขวาปลอดภัยกว่า
เอ๊ะที่ตรงนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย ไป
<laughs> ก่อนจำเบาครั้งแรกเลยนะ อิงอิงช่วยนะติ๊กหน่อยอิง
อ้าวตีโค้งได้แล้ว วันนั้นยังตีโค้งมาเป็นไง ไป อิงไป
เอ้ย
ต้องไปทำไม ต้องไปทำไม
โอ๊ย
อยากถ่ายรูปก็ไม่บอก
โอ๊ย โอ๊ยมันเลี้ยวไม่ทันค่ะ มันไวค่ะ
อยากถ่ายรูปก็ไม่บอก
สมบุกสมบันมากเลย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย เหนื่อยค่ะทุกคน เหนื่อยด้วยเจ็บด้วยค่ะ คืนนี้ต้องระบมแน่เลย นี่ฝ่ามือข้างซ้าย ตรงนี้รู้สึกเจ็บ ข้อศอกซ้ายขวาถลอกแล้วนะคะ พรุ่งนี้เรามาดูกัน ว่าจะระบมไหม
โอเค
โอเค <laughs> ในส่วนของวันนี้นะคะ ครั้งที่สามเอามันไหลไป <laughs> เธอจะกล้องถอยไปด้วย อันนี้มันไหลอัตโนมัติ ในส่วนของวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่รอบหน้า บ๊ายบายค่ะ